นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยนะคะ ของทางภาคอีสานนะคะ ที่จะจัดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับพิธีแต่งงานนะคะ พิธีแต่งงานนะคะ ก็จะมีฤกษ์งามยามดีนะคะ จากนั้นนะคะก็จะจาก อำเภอแกดำนะคะ ก็จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอนาดูนนะคะ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะ อีก EP หนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้ก็ชมคลิป EP เริ่มต้นก่อนนะคะ ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของคนไทย ในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามไว้ ตั้งแต่บรรพบุรุษจนชั่วลูกชั่วหลานนะคะ ก็เกี่ยวกับประเพณีการแต่งงานนะคะ เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก่อนที่จะไปกันนะคะ ตอนนี้ก็มาชมที่บ้านงานก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวกันอยู่นะคะ นี่นะคะ เชิญเลยเพื่อนๆเชิญเลยค่ะ ดอกไม้สวย นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะ ชมดอกไม้นะคะ ดอกไม้สีสวยๆนะคะ นี่นะคะ ในการนี้นะคะ ตอนเช้านะคะของใหม่นะคะ เพื่อนๆนะคะ จะมารับชมกันนะคะ อันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปลักษณะวัฒนธรรมนะคะ การแต่งกายนะคะ เชิญชมทางนี้แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ ลักษณะการแต่งชุดเห็นไหมคะ ดูผ้านะคะ ดูเกี่ยวกับการแต่งกายนะคะ ดูการดูผ้าถุงนะคะ นี่นะคะ เย็บทอด้วยตัวเองนะคะของภาคอีสานนะคะ
มันหยับ ลงติ
ดูนะคะ
มันข่อยย่างไป เจ้าก็ไทยจังได๋ไทยข้างหน้าซั่น
นะ ดูนะคะ ผ้านะคะ ดูผ้าสัญลักษณ์ของนี่นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ เห็นไหมคะ ดูนะคะ ลักษณะการแต่งกายนะคะ ดูผ้าถุงนะคะ ของทางภาคอีสานจังหวัดมหาสารคามนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ ค่ะ นี่นะคะ ลักษณะการแต่งกายนะคะ ของทางภาคอีสานนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆนะคะ ที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีมาช้านานนะคะ เพื่อนๆดูการแต่งกายนะคะ นะคะ ไหมคะ ชุดสวยงามไหมคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยนะคะ นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนนะคะ ฝากคลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ ก่อนที่จะออกเดินทางนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ สวยงามไหมคะ วัฒนธรรมและประเพณีนะคะ ของภาคอีสานนะคะ เราก็จะเต็มเนื้อเต็มตัวนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ วัฒนธรรมประเพณีไทยของทางภาคอีสานนะคะ ก็จะเตรียมเนื้อเตรียมตัวกันนะคะ ก่อนเดินทางนะคะ ออกจากบ้านนะคะ เพื่อนๆนะคะ ที่เขาอนุรักษ์วัฒนธรรมกันมาช้านานนะคะ ในการประเพณีนะคะ ในวันแต่งงานนะคะ เพื่อนๆนะคะ ชมนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่คือ EP 1นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมต่อเนื่องกันนะคะ ต่อจากนี้ EP 2นะคะ ตอนนี้ก็ชมบ้านก่อนนะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะ เป็นบ้านทรงนะคะ นี่นะคะ นะคะเพื่อนๆนะคะที่ว่าอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของคนไทยนะคะ ซึ่งมีมาช้านานนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีไทย